สวัสดีพ่อพ่อแม่ FC ที่น่ารักทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องจักกี้ชอช้างน่ารักนะคะ วันนี้ก็มาดูอาการนะคะของหนุ่มน้อยนำโชคนะคะ อ๋อ เอาอะไร เอาอะไร จะเอาอะไร น้องมีอาการซึม ซึมซึมนะคะ ตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะคะ วันนี้ก็สังเกตอาการตลอดนะคะ ว่าน้องเป็นอะไรปวดท้องไหมเจ็บตรงไหนหรือเปล่า นะคะ แล้วก็เมื่อวานก็ไม่มีคนอยู่บ้าน ไม่มีคนอยู่บ้านด้วยนะคะ เมื่อวาน ไปตัดอ้อยนะคะ ก็ไม่สบาย ไม่สบาย น้องปอก็ไม่สบาย เด็กๆไม่สบายกัน เป็นลมแดด รวมทั้งแม่ด้วย รวมทั้งแม่ด้วยนะคะ มาเฝ้าดูอาการน้องต่อนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ มันไม่ได้เป็นแค่เชือกนี้เชือกเดียวนะแม่ อีกที่หรือที่อยู่ข้างหลังก็เป็น นะคะ จะเป็นเพราะว่าไม่มีคนอยู่ด้วยหรือเปล่า คุณพ่อก็ติดงาน คุณพ่อติดงานอยู่ที่สุรินทร์ คุณพ่อก็ไม่ได้มาอยู่บ้าน เขาเป็นอะไรเขาพูดไม่ได้บอกเราไม่ได้นะ เราก็ต้อง ใช้ ระบบ สังเกตดูนะคะว่า ปกติดีไหม น้องก็อื้อปกตินะคะ ยังอื้อปกติอยู่ ฉี่ ก็ปกติอยู่นะคะ ล่าสุดเดินมาฝั่งเนี้ย จะข้ามฝั่งมาหาแม่ละ ฝากเป็นกำลังใจนะคะ ให้ครอบครัวจักรีชอช้างน่ารักด้วยนะคะ ฝากครอบครัวน้อยๆนะคะ ของเราไว้ในอ้อมกอดอ้อมใจของพ่อพ่อแม่ FC ทุกท่านด้วยนะคะ ก็ นะคะ เวลา แม่ควานไลฟ์สดก็เข้ามาพูดคุยกันได้นะคะ เยอะๆนะคะแม่ๆค่ะ เพื่อเปิดการมองเห็นของช่องให้เราด้วยนะคะ ช่องมันก็จะได้ไม่ drop ลงเนาะแม่เนาะ ก็ไม่แน่ใจว่า เป็นอะไรนะ เซ็งกับเด็กๆเหมือนกัน ตัวเองก็เมื่อวานก็น็อกเอาท์เหมือนกันเลยนะคะ ทุกคนเลย เราก็จะพาเข้าบ้านอยู่ แต่เรายังหาดินไม่ได้เด้อแม่ ใจเย็นๆนะคะ ดิน4เที่ยว ต้องมีปัญหากับการกินแน่นะเพราะว่ามันเป็นพื้นต่ำแล้วก้มก็ตีลังกาท้วนเลยล่ะ ถ้าไม่ดื้อถ้าไม่อะไรนะก็ไม่ได้ซีเรียสไม่ได้เครียดอะไรมากเลยนะคะเพราะว่าก็จะทำความสะอาดทำอะไรได้ตามปกติ พาเดินเที่ยวเดินเล่นบ้านนู้นบ้านนี้นะคะได้เหมือนเชือกอื่นๆเขา นี่ดื้อเต็มที่เต็มคาราเบลนะคะในความซน ก็ไม่รู้เมื่อไหร่จะเปิดใจรับควาน แบบเต็มระบบ นะคะถ้าเปิดใจรับควานแบบเต็มระบบนะก็โอ้สุดยอดมากเลยนะคะ สุดยอดพลายนำโชคเลยนะคะ อารมณ์ก็ยังดีอยู่นะแม่แต่จะมีอาการซึมๆนะคะ มีอาการซึม นะดูที่หูก็ยังอารมณ์ดีอยู่อะไรอยู่นะคะแต่มีอาการซึมมาก ตัวนี้ที่ครอบครัวของเรานะคะมีอ้อยกรอบนะคะอ้อยกรอบมัดละ50 บาทนะคะก็สมทบ คะแนนนะคะสั่งอ้อยนะคะให้น้องช้างเชือกไหนก็ได้นะคะ แม่ควานจะไปส่งให้นะคะ แม่ควานจะไปส่งให้นะคะแต่แม่ควาน <laughs> ขับรถไม่ค่อยแข็งนะคะขอแค่เอาแค่ ตำบลกระโพกับ บ้านตาทิศนะคะแล้วก็ใน หมู่บ้านช้างนี่นะคะพอนะคะแม่ค่ะไปไกลกว่านั้นนะคะ ขับรถไม่เก่งจริงๆนะคะขับรถไม่แข็งนะคะ ส่งอยู่ในละแวกนี้ส่งได้นะคะหมู่บ้านช้างนะคะบ้านกระโพนะคะบ้านตาทิศนะคะเราไปส่งให้ได้นะคะ ก็เมตตาน้องช้างเชือกไหนก็ ติดต่อมาได้นะคะทาง ID Line นะคะที่ แม่ควานจะปักไว้ให้นะคะหรือโทรมาก็ได้นะคะเบอร์โทรกับเบอร์ ID Line ก็เบอร์เดียวกัน สนุกไหมเล่นน้ำสนุกไหม อยากไปเที่ยวไหม โชคสวัสดีครับหน่อยโชคครับผมครับผมหน่อยครับ เร็วๆครับผมก่อนเร็ว โชคสวัสดีครับก่อน โชคสวัสดีครับ เซยตุยไปไหน ไม่สนใจแม่หรอกแม่ไม่ต้องมาพูดกับหนูเลย หนูเบื่อแม่แล้ว โชค เป็นอะไร ฮะ เป็นอะไรไม่มีสัญญาณตอบรับเลย ตั้งแต่กลับมานะคะ ตั้งแต่เมื่อวานนะคะ เรียกเขาเขาก็ไม่ขานเขาก็ไม่ตอบเขาก็ไม่มีสัญญาณตอบรับอะไรกับเรา บอกให้ทำอะไรเขาก็ยืนอยู่เฉยๆ ปกติเขาเห็นแม่ควานมาน่ะ เขาจะร้องนะคะ เขาจะร้องให้เดินมาหาเขา เขาจะขอกิน เขาจะหิว เสียงก็มีเวลาบอกให้ทำก็ไม่ทำ ไม่อยาก ไม่เชื่อฟัง นะคะ ไม่ฟังกันแล้ว บอกให้ทำอะไรก็ไม่ฟัง สวัสดีครับ เสียงหน่อย เอ้ย เป็นไร หนูเป็นไร ปวดท้องเหรอ ปวดท้องเปล่า คนรอขอเสียงหน่อยเร็ว ขอเสียงหน่อย โชคสวัสดีครับ ครับผมหมดเร็ว โชคครับ โชคครับ โชคสวัสดีครับ ครับผม เร็วๆ สวัสดีครับหน่อยเร็วลูก เป่า เป่าอีก มือสั้นๆนี่นะ มือสั้นๆนี่จะบอกนะคะว่าเร็วมากนะคะ มือสั้นๆน้อยๆนี่เร็วมากนะคะ แม่ๆ วันไหนหิวก็อาละวาด นะคะ วันนี้ก็ตั้งแต่เมื่อวานแล้วครับ อยู่ในสภาพแบบเนี้ย ไม่รู้ว่าเป็นไรนะคะ เดี๋ยวรอดูอาการต่อไปนะคะ ก็ฝากเป็นกำลังใจนะคะ ให้ครอบครัวของเราด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ กดกระดิ่งกันเยอะๆนะคะ แม่ๆค่ะ เพื่อติดตามคลิปต่อไปของเรานะคะ แล้วก็ แม่ๆก็อย่าข้ามโฆษณานะคะ ก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งนะคะ ที่จะสร้างรายได้นะคะ เป็นค่าอาหารนะคะ ให้น้องช้างนะคะ ค่าอาหารค่ายาให้น้องช้างนะคะ ทั้ง5เชือกนะคะ ก็คลิปนี้รายนี้แม่ควานขอไปก่อนนะคะ แม่ๆค่ะ สวัสดีค่ะ